นิทาน กระต่ายน้อยเลือกทางในป่ามหัศจรรย์ ในป่าแห่งนี้มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่า หูยาว หูยาวเป็นกระต่ายที่ชอบสำรวจไปทุกหนแห่ง โดยความอยากรู้อยากเห็น วันนี้หูยาวกำลังจะเจอกับการเลือกที่แสนพิเศษ ตามไปดูกันดีกว่า เช้าวันหนึ่ง หูยาวกระโดดไปตามเส้นทางในป่าด้วยความตื่นเต้น จนกระทั่งมาถึงทางแยกใหญ่ ทางด้านซ้ายเป็นทางดอกไม้ที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีเหลือง สีชมพู และสีม่วง บานสะพรั่งหอมฟุ้ง หูยาวคิดว่า ถ้าฉันเลือกทางนี้ ฉันอาจได้เก็บดอกไม้สวยๆไปฝากแม่ และอาจรู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นสิ่งสวยงามรอบตัว ส่วนทางด้านขวา เป็นทางสายน้ำที่มีลำธารสีฟ้าใสไหลเอื่อยๆ มีเสียงน้ำก้องดังเบาๆ ชวนให้รู้สึกเย็นใจ หูยาวคิดอีกว่า ถ้าฉันเลือกทางนี้ ฉันอาจได้เล่นน้ำให้ชื่นใจ และรู้สึกสงบจากเสียงน้ำที่ไหล หูยาวนั่งลงที่ทางแยก มองซ้ายทีขวาที รู้สึกว่าทั้งสองทางก็น่าตื่นเต้นทั้งคู่ หูยาวหยุดนิ่งสักพัก หลับตาลง แล้วฟังเสียงในใจของตัวเองอย่างเงียบๆ วันนี้ฉันอยากรู้สึกแบบไหนกันนะ อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ หูยาวถามตัวเองด้วยความสงบ แล้วถ้าเป็นเธอจะเลือกทางไหนกันล่ะ ในที่สุด หูยาวก็ตัดสินใจเลือกทางดอกไม้ เพราะเมื่อฟังเสียงในใจแล้ว รู้สึกว่าวันนี้อยากเติมเต็มใจด้วยความสุขจากสีสันและกลิ่นหอม หูยาวกระโดดโลดเต้นไปตามทาง กลิ่นดอกไม้หอมๆลอยเข้าจมูก ทำให้หูยาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบ เต็มไปด้วยความสดใส แล้วหูยาวก็เจอผีเสื้อตัวเล็กๆ สีเหลืองตัวหนึ่ง บินมาทักทาย สวัสดีจ้ะกระต่ายน้อย มาช่วยฉันเก็บน้ำหวานจากดอกไม้หน่อยสิ ผีเสื้อพูดด้วยเสียงใสๆ หูยาวดีใจมากที่เลือกทางนี้ เพราะไม่เพียงได้รู้สึกถึงความสุขจากดอกไม้ แต่ยังได้เพื่อนใหม่ที่ทำให้วันนี้พิเศษยิ่งขึ้น หูยาวยังเก็บดอกไม้ที่สวยที่สุดไปฝากแม่ด้วย แม่กระต่ายยิ้มกว้าง จนหูยาวรู้สึกอบอุ่นหัวใจ หูยาวตระหนักว่าการหยุดฟังเสียงความรู้สึก และความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง แล้วเลือกอย่างตั้งใจ แม้เป็นแค่เรื่องเล็กๆ ก็สามารถสร้างความสุขและความหมายให้ตัวเองและคนรอบตัวได้ด้วย ถ้าเป็นเธอจะเลือกทางดอกไม้หรือทางสายน้ำกันล่ะ ลองจินตนาการดู แล้วมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์นะ ไว้เจอกันในนิทานเรื่องใหม่ สวัสดีจ้า